สิบห้า นิสัยทางการเงินสุดประหยัดของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เรานำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เช่นกันค่ะ วอร์เรน บัฟเฟตต์ได้ชื่อว่าเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งแห่งยุค หลังการลงทุนแบบเน้นคุณค่า value investing ที่เขาใช้เลือกธุรกิจนั้นสร้างมูลค่าทางทรัพย์สิน ให้เขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านเหรียญ หรือประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาท แต่นอกจากความสามารถในการเลือกลงทุนในธุรกิจและมองการไกลของเขาแล้ว นิสัยทางการเงินแบบสุดแสนประหยัดใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น คือตัวอย่างที่ดีของบัฟเฟตต์เช่นเดียวกันค่ะ แม้จะร่ำรวยมากมายขนาดไหนก็ตาม วิธีการใช้ชีวิตอย่างประหยัดของเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย ซึ่งเราก็สามารถนำมาปรับใช้เป็นแนวทางการใช้ชีวิตของเราได้เช่นเดียวกันค่ะ หนึ่ง เลือกอาชีพที่คุณรัก บัฟเฟตต์เน้นย้ำเสมอถึงความสำคัญของการเลือกอาชีพที่คุณหลงใหล หลักการก็คือว่ามันมีแนวโน้มที่คุณจะทำงานได้ดีและมีรายได้ที่ดีเมื่อคุณรักในงานนั้น และมันจะช่วยให้คุณใช้จ่ายอย่างประหยัดมากขึ้น เพราะไม่ถูกล่อลวงให้ซื้อของตามแรงกระตุ้น เพื่อชดเชยการต้องไปทำงานที่ไม่มีความสุขแทน บัฟเฟตต์เคยบอกว่า ไม่มี ซี อี โอ คนไหนที่ดีกว่านี้แล้ว ผมเหมือนเต้นรำไปทำงานทุกวันเลย สอง แต่งงานกับคนที่เห็นคุณค่าเรื่องการเงินเหมือนกับคุณ บัฟเฟตต์แต่งงานกับภรรยาคนแรกของเขามานานกว่า ห้าสิบ ปี จนกระทั่งเธอเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในปี สองพันสี่ บัฟเฟตต์แต่งงานใหม่กับ แอสทิสเม็กซ์ ตั้งแต่ปี สองพันหก การแต่งงานที่มั่นคงบนรากฐานของค่านิยมที่มีร่วมกัน ซึ่งก็คือค่านิยมทางการเงินด้วยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ การแต่งงานกับใครสักคนที่มีความคิดประหยัดเหมือนคุณจะช่วยให้ไปถึงเป้าหมายทางการเงินได้ไม่ยาก ลูกสาวของบัฟเฟตต์กล่าวถึงเมงส์หลังจากแต่งงานของพ่อและแม่เลี้ยงใหม่ว่า ฉันรู้สึกขอบคุณมากๆ เธอรักและดูแลเขา ถ้าวอร์เรนไม่มีเงินสักบาท เธอก็จะอยู่กับเขาอยู่ สาม อย่าลงทุนด้วยเงินที่หยิบยืมมา บัฟเฟตต์เตือนเสมอว่าอย่ายืมเงินมาลงทุน เรื่องนี้สำคัญมากๆ เพราะการกู้ยืมเงินทำให้คุณมีความเสี่ยงที่จะสูญเสียเงินมากกว่าที่ลงทุนไปในตอนแรก หากตลาดได้เป็นไปในทางที่คาดหวัง เพราะฉะนั้นการออมและการลงทุนด้วยเงินของตัวเอง คือสิ่งที่ควรทำ บัฟเฟตต์กล่าวในการปราศรัยที่มหาวิทยาลัยนอตเทอร์ดัมในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ว่า ผมเคยเห็นคนจำนวนมากล้มเหลว เพราะเขายืมเงินมาลงทุน คุณไม่จำเป็นต้องมี leverage ในโลกนี้มากนัก ถ้าฉลาดคุณทำเงินได้มากมายโดยไม่ต้องยืมเลย สี่ ซื้อบ้านเท่าที่จำเป็น แม้ว่าจะร่ำรวยจนซื้อบ้านกี่หลังก็ได้บนโลกใบนี้ บัฟเฟตต์ก็ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิมที่เรียบง่าย ที่ซื้อตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าแปด ด้วยราคา สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ โดยแนะนำให้ซื้อบ้านตามความจำเป็นใช้สอย ไม่ใช่ว่ายิ่งมีมากต้องยิ่งซื้อบ้านหลังใหญ่ๆ นอกจากจะช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้ว ยังมีเงินเหลือที่จะเอาไปลงทุนที่อื่นได้อีกด้วย ห้า รถยนต์คือยานพาหนะ หลายคนคงทราบดีว่า บัฟเฟตต์ยังคงขับรถรุ่นเก่าที่ไม่ได้มีอะไรหรูหรา เพราะเขาเชื่อว่ารถยนต์เป็นเพียงยานพาหนะ ไม่ใช่สัญลักษณ์แสดงสถานะอะไร ซื้อรถยนต์ที่เชื่อมั่นได้และประหยัดน้ำมัน ตามความจำเป็นในการใช้งานก็เพียงพอแล้ว ซึ่งปัจจุบันบัฟเฟตต์ก็ยังคงใช้รถ Cadillac เอ็กซ์ ที เอส ปี สองพันสิบสี่ อยู่เลยค่ะ หก อัปเกรดเมื่อจำเป็นต้องอัปเกรด ในโลกปัจจุบันที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราพยายามวิ่งตามเทรนด์และสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ออกมาใหม่อย่างต่อเนื่อง อาจจะไม่ใช่ความผิดของเราซะทั้งหมด แต่กระแสโลกเองที่ผลักดันให้เป็นแบบนั้น แต่เราก็ต้องคอยถามตัวเองว่าเราต้องการโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่จริงๆหรือ หรือแค่อยากตามคนอื่นเขา คำแนะนำของบัฟเฟตต์คือให้ยับยั้งความรู้สึกว่าต้องอัปเกรดโดยไม่มีความจำเป็น ไม่เพียงแต่จะประหยัดเงินเท่านั้น แต่อย่าลืมว่าสินค้าเหล่านี้ล้วนกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ยากต่อการทำลายทั้งสิ้น ยกตัวอย่างง่ายๆ บัฟเฟตต์ใช้โทรศัพท์รุ่นฝาพับของตัวเองที่ซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วเพิ่งมาเปลี่ยนเป็น ไอโฟน สิบเอ็ด ในปี สองพันยี่สิบ นี่เอง เจ็ด ให้ระมัดระวังเรื่องการกู้เงิน บัฟเฟตต์เตือนเรื่องการไม่ให้เป็นหนี้โดยไม่จำเป็น หากคุณต้องกู้เงินให้ทำเพื่อวัตถุประสงค์ที่จำเป็นเท่านั้น เช่น ซื้อบ้านหรือจ่ายค่าเล่าเรียน ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณสามารถชำระเงินรายเดือน และตั้งเป้าที่จะชำระคืนเงินกู้อย่างรวดเร็ว ถ้าคุณซื้อของที่ไม่จำเป็นในไม่ช้า คุณก็จะต้องขายของที่จำเป็น แปด โฟกัสไปที่คุณภาพมากกว่าแบรนด์ ถ้าต้องการซื้อของ บัฟเฟตต์จะแนะนำว่าให้โฟกัสไปที่คุณภาพมากกว่าแบรนด์ เลือกสินค้าที่ให้คุณค่ามากที่สุดสำหรับเงินที่จ่ายไป ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใดก็ตาม แนวคิดนี้จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าในระยะยาวได้อย่างแน่นอน เก้า หลีกเลี่ยงในการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น วอร์เรน บัฟเฟตต์เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องนิสัยการใช้จ่ายที่ไม่สุรุ่ยสุร่าย กับสิ่งของราคาแพงเพียงเพราะสามารถจ่ายได้ เขามุ่งเน้นไปยังที่สิ่งที่สร้างคุณค่าให้กับชีวิตของเขา และหลีกเลี่ยงค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น บัฟเฟตต์จะคอยคิดในแง่ของความจำเป็นและคุณค่าในการจ่ายของเขาอยู่ตลอด ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องความมั่งคั่ง และไม่ชอบการเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ไม่ว่าจะรวยขนาดไหนก็ตาม สิบ ซื้ออาหารในราคาที่คุ้มค่า ระหว่างขับรถกลับบ้านที่ทำงานออกไปเพียง ห้า นาที บัฟเฟตต์จะแวะแมคโดนัลด์เพื่อซื้ออาหารเช้าเกือบทุกวันตลอด ห้าสิบสี่ ปีที่ผ่านมา แม้จะมีเงินเพื่อซื้ออาหารเช้าราคาหรูหราได้ไม่ยาก แต่อาหารเช้าของเขาราคาต่ำกว่า ห้า เหรียญซะอีก แม้ว่าเราจะไม่จำเป็นต้องกินแมคโดนัลด์ทุกวันเหมือนบัฟเฟตต์ เพราะที่จริงแล้วเมื่อเทียบกับราคาบ้านเราก็ไม่ได้ถูกเท่าไหร่ แต่แนวคิดก็คือถ้าเราสามารถมองหาสิ่งที่คุ้มค่าเมื่อซื้ออาหาร ยึดตามงบประมาณและจัดลำดับความสำคัญของอาหารที่มีสารอาหารเพียงพอและราคาไม่แพง สิบเอ็ด อย่ามองข้ามคูปองส่วนลด ในจดหมายประจำปี สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ของบิลและเมลินดาเกตส์ ซึ่งส่งถึงบัฟเฟตต์เพื่อนสนิทที่รู้จักกันมายาวนาน บิลเล่าถึงมื้ออาหารกลางวันราคาประหยัดที่บัฟเฟตต์พาเขาไปเมื่อหลายปีก่อนว่า จำเสียงหัวเราะที่เรามีตอนที่ไปเที่ยวด้วยกันที่ฮ่องกง และไปทานมื้อเที่ยงที่ร้านแมคโดนัลด์ได้ไหม คุณเสนอที่จะจ่ายล้วงกระเป๋าและดึงคูปองออกมา บัฟเฟตต์เข้าใจถึงคุณค่าของการออมเงินแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม ไม่เคยมองข้ามการใช้คูปอง และมองดีลต่างๆ ลดค่าใช้จ่ายเมื่อทำได้ สิบสอง ใช้เงินสด หนึ่งในนิสัยบัฟเฟตต์ที่ทำมาโดยตลอดคือการใช้เงินสดในการจับจ่ายซื้อของ เมื่อใช้เงินสดทำให้ติดตามการใช้จ่ายอย่างง่ายขึ้น รู้ว่าเงินออกไปตรงไหนบ้าง ช่วยให้ตัดสินใจเรื่องเงินได้ดีขึ้น เมื่อยื่นเงินสดเราจะรู้สึกถึงน้ำหนักของเงินที่จ่ายออกไป กระตุ้นให้ทบทวนอีกครั้งก่อนที่จะซื้อของที่ไม่จำเป็น นอกจากนี้ยังเป็นวิธีที่ไม่สร้างหนี้บัตรเครดิตอีกด้วย สิบสาม ซื้อของเมื่อได้ส่วนลด จากนิสัยการลงทุนของบัฟเฟตต์ทำให้คาดเดาได้ไม่ยากว่าเขามักจะมองหาดีลที่ดีที่สุดเสมอ อย่างการซื้อของเมื่อมันลดราคา แต่ตรงนี้ต้องระวังให้ดี ของลดราคาไม่ได้หมายความว่าเป็นของที่มีคุณค่าที่จะซื้อได้ ต้องทำการบ้านและเปรียบเทียบราคาก่อนซื้อ อดทนรอราคาที่ต้องการ เงินที่หามาอย่างยากลำบาก ก็ควรใช้อย่างมีคุณค่าเช่นกัน สิบสี่ แต่งงานแบบง่ายๆ ตอนที่บัฟเฟตต์แต่งงานกับแอทิสภรรยาคนที่สอง เขาจัดพิธีแต่งงานที่บ้านลูกสาวของเขาแบบเรียบง่ายมากๆ แม้ว่างานแต่งงานเป็นเหตุการณ์สำคัญที่สุดในชีวิต แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องฟุ่มเฟือย การเฉลิมฉลองที่เรียบง่ายที่มีความหมายและน่าจดจำได้พอๆกัน ด้วยการเลือกการจัดแต่งงานที่เรียบง่าย คุณสามารถประหยัดเงินได้มาก และเริ่มต้นชีวิตแต่งงานด้วยฐานการเงินที่มั่นคงด้วย สิบห้า ลงทุนในสิ่งที่สร้างกระแสเงินสด หนึ่งในเคล็ดลับการลงทุนของบัฟเฟตต์ก็คือการลงทุนในสิ่งต่างๆที่สร้างกระแสเงินสด หุ้นที่จ่ายเงินปันผล อสังหาริมทรัพย์ให้เช่า และหุ้นในธุรกิจที่ทำกำไรล้วนเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการลงทุนที่มีกระแสเงินสด การลงทุนเหล่านี้สามารถทำให้คุณมีรายได้ที่สม่ำเสมอ และมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ซึ่งจะส่งผลต่อความมั่งคั่งโดยรวม การประหยัดในการลงทุนคือการไม่ซื้อสิ่งที่ไม่มีมูลค่าที่แท้จริง หรือกระแสเงินสดทุกอย่างต้องมีความคุ้มค่ากับเงินสดที่จ่ายออกไปสรุปนะคะ นี่คือนิสัยการเงินสุดประหยัดของบัฟเฟตต์ที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตและสถานะการเงินของคุณได้ หากนำไปใช้นอกจากจะประหยัดเงินในกระเป๋าแล้ว ลดการก่อหนี้เสีย ได้ของที่มีคุณค่า เหมาะสมกับเงินที่จ่ายไปแล้ว ยังสร้างความมั่นคงในระยะยาวได้อีก จำเอาไว้ว่ามันไม่เกี่ยวว่าจะหาเงินได้มากขนาดไหน แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเก็บเงินและทำให้มันงอกเงยได้มากขนาดไหนต่างหาก และนี่นะคะคือเคล็ดลับของ วอร์เรน บัฟเฟตต์ ในเรื่องของการเงินนิสัยทางการเงินที่ทำให้คุณมั่งคั่งและร่ำรวยได้ค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับข้อคิดดีๆ mindset ดีๆ นิสัยทางการเงิน การอัปเดตทางการเงินต่างๆนะคะ ช่องของ Coach A นะคะ จะเอามาฝากในทุกๆวันค่ะ ใครชอบนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์นะคะ ช่อง Coach A สอนการเงิน การเงินง่าย ถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money